ประการแรกอย่าเก็บรายละเอียดต่ำเมื่อเจ้าไปที่เมืองหลวงวิธีสร้างความน่าเชื่อถือของเจ้าและแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปกครองที่แข็งแกร่งและเสน่ห์บุคลิกภาพของเจ้าอย่างเต็มที่หลังจากเข้าสู่โรงเรียนจิ้งเซียงแล้วให้เจ้ารับคณบดีเป็นครูของเจ้าซะนี่ข้ากำลังเดินทางกลับหลินโจวใช่ไหมทำไมข้าต้องไปที่เมืองหลวงด้วยข้าต้องไปทำอะไรในเมืองหลวงกันแน่การที่สองให้ความสนใจกับสถานการณ์ของหยานชิงหลิงจักรพรรดิไม่ยอมให้เธอเรียนที่นั่นแน่ๆดังนั้นเขาจึงบังคับให้เธอเรียนส่วนตัวและการบ่มเพาะไม่สามารถถูกทิ้งไว้ข้างหลังได้แต่ถ้ามีสัญญาณของคดเคี้ยวขึ้นมาให้จัดการซะการที่สามในกรณีที่เจ้าไม่สามารถติดต่อข้าได้โจหงอยู่ไกลเกินไปและเจ้าสามารถย้ายไปส่วนมืดของจี้เซียงเอาล่ะข้าเสร็จธุระแล้วข้าจะไปแล้วนะนายพลน้อยข้าไม่ได้บอกว่าข้าจะไปเมืองหลวงซะหน่อยฮะ เจ้าเย่ซีไปกันเถอะ อืมฮะเขาจะยื่นมือมาทำไมเนี่ย เจ้าไม่ต้องยื่นมือมาข้าโตแล้วนะอย่าอุ้มข้าไปไหนมาไหนได้ไหมในอนาคตข้าจะไว้หน้าที่ไหนได้ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็กอดข้าไว้แน่นๆนะ อุ๊บข้าเวียนหัวมากข้าจะไม่ไหวแล้ว ภาคใต้เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับประมุขแห่งหยงเย่ไหมองค์ชายน้อยถูกหยุดโดยเมืองตงกัวในถังโจและเกิดการลงทัณฑ์ด้วยสวรรค์ฟ้าผ่าสวรรค์คือการกลับชาติมาเกิดที่ดีใครรอดพ้นจากสวรรค์งั้นหรอมันสมควรที่เมืองตงกัวจะทำสิ่งชั่วร้ายมากมายพระเจ้ายงอันเป็นทางของสวรรค์จริงๆเกิดอะไรขึ้นกันกับข่าวลือที่ประชาชนกล่าวกันมีการลงโทษจากฟ้าร้องของสวรรค์งั้นหรอเป็นความจริงหรือไงองค์จักรพรรดิมาเป็นคำพูดของปีศาจทำให้ประชาชนสับสนจะมีการลงโทษของฟ้าร้องได้อย่างไรมันไร้สาระทั้งหมดหลานชายของข้าตายอย่างน่าสลดใจโดยไม่มีเหตุผลนี่เป็นคดีฆาตกรรมซึ่งได้รับต้องได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดฝ่าบาทโปรดรับการตรวจสอบด้วยองค์จักรพรรดิโปรดตรวจสอบการลงโทษของฟ้าร้องที่ลือกันโดยประชาชนด้วยผู้รักษาการนักวิชาการมหาวิทยาลัยโอ้ได้มาคุยเรื่องนี้กันเถอะการลงโทษของฟ้าร้องครั้งแรกอยู่ในเมืองหยงอันหลินโจเมื่อท้องฟ้าสีเขียวถูกแยกออกในเวลานั้นเจ้านายของมณฑลหยงเย่ไม่อยู่ด้วยแต่นักเรียนหลินโจซิงหยวนอยู่ที่นั่นการลงโทษครั้งที่สองคือเหตุการณ์กองทหารถังโจที่เป็นคนปัจจุบันของลอร์ดแห่งมณฑลหยงเย่และนักเรียนหลินโจเช่นกันที่เจ้าพูดหมายความว่ายังไงกัน ที่ข้ากล่าวก็คือว่าการลงโทษฟ้าร้องครั้งนี้อยู่กับหยงเย่องค์ชายไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วเธอไม่เคยมีเหตุการณ์ที่คล้ายกันในจิ้งเซียงมานานแล้วแต่ซิงหยวนนักเรียนจากหลินโจปรากฏตัวสองครั้งติดต่อกันนักเรียนหลินโจซิงหยวนคนนี้คือใครกันเป็นนักเรียนหยานโจที่ช่วยเหลือยงอันในการบรรเทาภัยพิบัติและช่วยผู้ว่าการหยานโจเปลี่ยนแผนการปกครองข้าลืมที่จะยกย่องนักเรียนคนนี้เลยถ้าคนนี้สามารถควบคุมฟ้าร้องและฟ้าผ่าได้จริงๆล่ะก็บางทีเขาอาจจะใช้เป็นเครื่องมือของข้าได้หึ องค์จักรพรรดิต้องการให้ลูกหลานของข้าตระกูลตงกัวตายโดยเปล่าประโยชน์หรือไงฟาบาทท่านทำไม่ได้นักเรียนคนนั้นเป็นเพียงนักเรียนของวิทยาลัยหลงอันเขาไม่มีการสอบเข้าหรือภูมิหลังด้านตัวตนที่ดีไม่ต้องพูดถึงว่าเขายังเด็กเกินไปเขาจะรับเรื่องใหญ่ได้อย่างไรข้ายังคิดว่าเรื่องเทียนเหลื่อยนั้นแปลกเกินไปการฆาตกรรมลูกชายคนที่สองของตงกัวไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันจะถูกพิจารณาโดยทั้งสามแผนกและมันจะมอบส่งมอบให้กับผู้ตรวจสอบอย่างแน่นอนขอบคุณองค์จักรพรรดิสำหรับหลินโจนักเรียนซิงหยวนคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ถูกส่งไปยังหลินโจและสั่งให้เขาเข้าไปในวังของโรงเรียนหลังจากจบจากโรงเรียนแล้วเขาได้รับรางวัลตำแหน่งจากเจ้าหน้าที่และตำแหน่งต่างๆหลังจากที่เฉินเหลียงผิงจากไปตระกูลตงกัวเป็นเพียงคนเดียวถึงเวลาต้องถ่วงดุลศาลแล้วเรื่องของวันนี้ก็แค่นี้แหละออกจากศาลได้ แม้ว่าซิงหยวนจะได้รับอิทธิพลจากเย่ซีมาโดยตลอดแต่เขาเป็นเพียงครอบครัวที่ยากจนเมื่อเขาเห็นอำนาจและความมั่งคั่งล่ะก็เขาจะจริงใจกับข้าตัวละครรักษาง่ายขนาดนี้เลยงั้นเหรอ <laughs> ว่าข้าจะอ้วก เย่ซีมีความผันผวนทางอารมณ์คะแนนบวกหนึ่ง เจ้าไม่ควรลากข้าไปด้วยเลยบอกข้ามาว่าจะไปที่ไหนข้าจะไปกับพี่ม้าเปียงกู่และติดตามเจ้าไปอ่าไม่อย่างนั้นข้าจะเป็นลมเอาได้การเคลื่อนย้ายแบบนี้ทำให้ข้ามึนหัวมากเลยขึ้นไปทางเหนือสุด นั่นไปที่อาณาจักรฮั่นเหลียวใช่ไหมพวกเราทุกคนกำลังจะออกเร็วๆนี้แล้วนะจากพรมแดนของอาณาจักรเปยโยใช่ไหมเนี่ยมีหินเย็นในภาคเหนือซึ่งเหมาะสำหรับการฝึกความแข็งแรงมากมายเข้าใจแล้วมันจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของข้าแต่ยังไงก็ตามเจ้าหานกไฟฟินิกซ์มาช่วยภัยพิบัติปราบปรามบ้านเมืองได้อย่างไรตอนนี้เจ้ามีความน่าเชื่อถือมากกว่าข้าแล้วงั้นเหรอข้าแค่วงกลมมันลุกขึ้นและนกอินทรียักษ์ก็อยู่กับเจ้าเช่นกันวงกลมขึ้นงั้นเหรอมันอยู่ที่ไหนในหุบเขาที่เจ้าล้มลงก่อนหน้านี้ข้าเพิ่งพาพวกเขาไปที่ชายแดนระหว่างสองประเทศเจ้าจะเห็นมันในอีกสักครู่สัตว์ร้ายที่บินได้สองตัวมีความแค้นต่อกันข้าคิดว่ามันเกี่ยวกับเจ้าทั้งหมดแค่ในหุบเขาเพื่อชนะหรือแพ้อย่าออกไปทำลายผู้คนก็พอมันสมเหตุสมผลแล้วที่พวกมันต่อสู้กันมากี่ปีแล้วพวกเราอยู่ที่นี่แล้วและพวกมันอยู่ข้างในนั้นสิ่งที่ควรห้ามที่นี่งั้นเหรอ เจ้าไม่ต้องกังวลถ้าเจ้านั่งอยู่บนหลังพี่ม้าเปียงกู่ด้านหลังของหุบเขามันจะพาเจ้าเข้าไป เสี่ยวหัวและเสี่ยวตั๋วต่อสู้กันมาหลายปีแล้วทุกครั้งที่มันออกมามันคือเสี่ยวหัวและเสี่ยวตั๋วจะไม่ถูกฆ่าใช่ไหมมันช่างเงียบมาก ทุกครั้งที่ข้ามาที่นี่พวกมันต่อสู้อย่างดุเดือดตอนนี้มันควรจะเป็นการพักรบอยู่ละมั้งมันจบแล้วงั้นเหรอเออไม่เจ๋งจริงๆใช่ไหมเนี่ย เจ้าดูสิพวกมันอยู่ทางนั้น ฮะ เออนี่คือการต่อสู้ที่เจ้าพูดถึงใช่ไหม มันค่อนข้างเข้มข้นซะเหลือเกิน ข้าคิดว่าพวกมันเป็นนกตัวผู้ทั้งหมดซะอีก พวกมันเป็นเพศชายจริงๆ แต่เจ้าบังคับขังพวกมันไว้เป็นเวลาสองหรือสามปี มันช่วยไม่ได้ที่พวกมัน มันจะเป็นเพศชายทั้งหมด ไม่มีความต้องการของสัตว์ประหลาดนี้หรอ อืม ข้าไม่เข้าใจ เอาล่ะ ไปกันเถอะ พวกเราต้องออกเดินทางกันต่อ ยังไงก็ตาม ทำไมอาณาจักรเปยโหยและอาณาจักรฮั่นเหลียวถึงเกิดการทะเลาะกันล่ะ อะไรกันที่ทำให้ถึงการแตกร้าว เป็นจักรพรรดิของทั้งสองประเทศที่ต้องการต่อสู้กัน อืม หลินโจนักวิชาการสามารถขยายไปยังอาณาจักรฮั่นเหลียวได้หรือไม่ ใช่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ที่จริงกองทัพราตรีมีมานานแล้ว มันสามารถฆ่าเมืองหลวงของอาณาจักรฮั่นเหลียวได้ แม้ว่าตระกูลตงกัวจะขายประเทศเพื่อขนส่งข้าว แต่กองทัพของอาณาจักรฮั่นเหลียวก็ห่างไกลจากฝ่ายตรงข้ามของกองทัพเปยโหย บางครั้งเจ้าเชื่อฟัง และบางครั้งก็เพิกเฉยต่อคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิเปยโหย แต่ทุกครั้งที่มีการออกคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ของกองทหารที่ล่าถอย เจ้าก็ล่าถอยตาม เอาล่ะ เจ้าอยากพูดอะไรกัน เจ้ากำลังฝึกทหารด้วยสงครามพวกนี้ใช่ไหม แค่พูดแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ฉลาดดีนะหืม แน่นอนว่าศัตรูของกองทัพไม่เคยอาณาจักรฮั่นเหลียวที่เย็นยะเยือกนั้นชั่วร้าย ข้าคิดว่าอาณาจักรฮั่นเหลียวมีความเกลียดชังต่ออาณาจักรเปยโหยแต่ประชาชนชื่นชมของกองทัพก่อนหน้านี้ข้าได้ยินจากคนในแผนกมืดว่ายังมีคนในอาณาจักรฮั่นเหลียวที่ต้องการเข้าร่วมกับกองทัพ ดังนั้นกองทัพไม่ใช่กองทัพของอาณาจักรเปยโหยในท้ายที่สุดแต่เป็นกองทัพมนุษย์ของภาคเหนือทั้งหมดใช่ไหม ใช่ เจ้าพูดถูกอีกแล้วนะ ดังนั้นงานสุดท้ายของข้าคือการนำกองทัพราตรีไปฆ่าผ่านอาณาจักรวิญญาณ มันถูกต้องจริงๆที่ไปรับเจ้ามา เจ้าฉลาดกล้าหาญและเป็นคนเดียวในภาคเหนือทั้งหมดที่สามารถทำตามความคิดของข้าได้ หลังจากฆ่าหัวหน้าวิญญาณแล้วมันสามารถเชื่อมต่อภาคเหนือและทวีปอื่นๆได้หรือไม่ข้าค้นพบมานานแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรเปยโหยหรืออาณาจักรฮั่นเหลียว ผู้คนไม่รู้จักโลกภายนอกภาคเหนือ พวกเขาคิดว่าทวีปนี้คือโลกทั้งใบ เจ้าเดาถูกแค่ครึ่งเดียว วิธีเชื่อมต่อภูมิภาคอื่นๆ ไม่ใช่การฆ่าวิญญาณแห่งอาณาจักรวิญญาณ แต่เป็นอีกอาณาจักรหนึ่ง มันคืออะไรงั้นหรอ ถ้าไม่ใช่เพื่อเชื่อมต่อทางทวีป จุดประสงค์ของการฆ่าวิญญาณคืออะไรกัน การฆ่าความชั่วร้ายคือเพื่อปกป้องจิตวิญญาณ เจ้าไม่ได้ควบคุมมัน มันเป็นความฝันของจักรพรรดิเปยโหยหรือไม่ เจ้าเจออะไรมา ถ้ามีหลัวมู่ในภาคใต้ประเทศจะเป็นธรรมชาติ ผู้ที่ได้หลัวมู่จะมีชีวิตนิรันดร์ ข้าไม่เข้าใจ แต่ข้าตกใจ ความคิดของราชวงศ์นั้นง่ายเกินไป พวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถอยู่ได้ตลอดไป ถ้าพวกเขาได้หลัวมู่ แต่ในความเป็นจริงตระกูลหลัวมู่ไม่ได้ใช้มันแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้น กัวหยุนทีเฉินผิด ถ้าต้นไม้สามารถนำมาได้ มันไม่ใช่โชคของชาติ แต่เป็นโชคของภาคเหนือทั้งหมด มีการห้ามในภาคเหนือ และผู้ฝึกฝนระดับสูงสุดที่นี่สามารถเข้าถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรศิลปะการต่อสู้บนสวรรค์เท่านั้น เจ้าไม่สามารถขึ้นไปได้อีก แต่ว่าเฉพาะในกรณีที่ต้นไม้เติบโต โชคจะเปิดกว้างอย่างเต็มที่ฮะที่เจ้าพูดมาหมายถึงอะไรกันในสมัยโบราณไม่มีการแบ่งแยกระหว่างพื้นที่ด้านในและด้านนอกในอาณาจักรวิญญาณและไม่มีวิญญาณมันเป็นเพียงสถานที่แห่งพลังงานที่เรียบง่ายไม่มีข้อจำกัดในการจราจรระหว่างภาคเหนือและภูมิภาคอื่นๆตระกูลเย็นที่คิดโดยน้ำแข็งและหิมะมีผู้เพาะปลูกน้ำแข็งที่ทรงพลังและครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้นำของสี่ภูมิภาคจนกระทั่งสงครามของเทพเจ้าและปีศาจเมื่อ สามหมื่น ปีก่อนสนามรบอยู่ในภาคเหนือการต่อสู้ครั้งนั้นเกิดขึ้นเป็นเวลาหลายร้อยปีและที่มันได้ทำลายอารยธรรมของภาคเหนือและทำให้เป็นต้นไม้โลกของภาคเหนือตั้งแต่นั้นมามีข้อจำกัดในภาคเหนือและไม่สามารถสื่อสารกับโลกภายนอกได้อีกต่อไปโลกนี้มีเทพเจ้าและปีศาจจริงงั้นเหรอและท้ายที่สุดแล้วใครชนะกัน เป็นเทพเจ้าที่ชนะและปีศาจที่แพ้อืม ฮะไม่เดี๋ยวก่อนนะ สิ่งที่เจ้าหมายถึงคือในความเป็นจริงสองกองกำลังต่อสู้กันและผู้ชนะจะปิดกั้นตัวเองสำหรับเทพเจ้าฝ่ายที่แพ้ถูกตาหน้าว่าเป็นปีศาจงั้นเหรอมันอุกอาจมากมันทำงานแบบนี้ได้ยังไงถูกต้องแล้วการเป็นกษัตริย์และเอาชนะศัตรูนั้นคือความจริงอ่าในสมัยโบราณสงครามระหว่างเทพเจ้าและปีศาจนี่คือคำจำกัดความของฝ่ายที่ชนะฝ่ายที่พ่ายแพ้หนีไปยังใจกลางอาณาจักรวิญญาณส่วนหนึ่งเป็นเพราะค่ามากเกินไปถูกขับไล่โดยศูนย์วิญญาณสามารถอยู่ในพื้นที่วิญญาณเท่านั้นสิ่งเหล่านี้เป็นความชั่วร้ายที่เก่าแก่ที่สุดในพื้นที่ภายนอกหรือไม่ใช่พวกเขาสูญเสียพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดและสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองด้วยเลือดมนุษย์เท่านั้นพวกมันทวีคูณและฆ่ากันอย่างต่อเนื่องมาหลายชั่วอายุคนความชั่วร้ายของการติดต่ออืมเป็นแบบนี้นี่เองมีอะไรอีกไหมที่เจ้าอยากจะถามข้า อ๋อต้นไม้โลกการสะสมทางจิตวิญญาณมีต้นไม้สิบต้นในโลกในภาคตะวันออกมีต้นไม้โลกฟัวสางในภาคใต้มีต้นไม้โลกอมตะหมิงจูพืชสามต้นและเจียนมู่และในภูมิภาคตะวันตกมีต้นไม้โลกสางถังและหลางกัวมีต้นไม้ในโลกภาคเหนือเหมือนต้นไม้อ่าข้ารู้หลัวมู่อาสำคัญมากแต่ข้าไม่คิดว่ามันจะสำคัญขนาดนี้ต้นไม้โลกของภาคเหนือแน่นอนว่าหลังจากถูกทำลายแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่จะติดต่อกับโลกภายนอกและผลกระทบของสงครามระหว่างเทพเจ้าและปีศาจนั้นยิ่งใหญ่มากเกินไปจำกัดช่วงของกิจกรรมในภาคเหนือคือราชินีงั้นเหรอต้นไม้โลกในภาคเหนือเป็นพาหะของต้นไม้เทพเจ้าแห่งป่าและพวกเราควรทำอย่างไรดีราชินีตายแล้ว เราคิดว่ามีใครอีกบ้างในวังที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลลั่วมู่เออ อ่าให้ตายสิองค์หญิงน้อยรีบกลับไปเร็วๆเข้ารีบไปช่วยเหลือองค์หญิงน้อยกันเถอะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธออีกเธอจะจบจริงๆแล้วนะมันไม่เร่งด่วนเช่นนั้นข้าให้เครื่องรางแก่เธอไปแล้วและจัดให้คนจากด้านมืดอยู่ข้างๆเธอด้วยโอ้โหดีจริงๆดังนั้นเจ้าที่จัดการผู้คนจนตายก่อนหน้านี้ซึ่งเกือบจะทำลายอนาคตของภาคเหนือข้าเอากำลังของข้าไปด้วยด้วยร่างกายที่เล็กของเธอข้าเกิดมาพร้อมกับพลังอันศักดิ์สิทธิ์นิ้วเดียวของข้าสามารถฆ่าเธอได้แปดร้อยครั้งจนข้าเหนื่อยเลยข้ารู้สึกเหนื่อยจังเลยนะเฮ้ย โอ้ เจ้าให้เครื่องรางกับเธอในเวลานั้นงั้นเหรอ ถูกเจ้าทำลายไปแล้วในลมหายใจเดียว ฮ่า ข้าสุดยอดไปเลยใช่ไหม เย่ซีพูดไม่ออกคะแนนบวกหนึ่งจักรพรรดิเป่ยเหยอต้องการได้รับหลิงหยุนได้รับชีวิตนิรันดร์อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ของโรมู่เฉิงคือจักรพรรดิเป่ยโหยวทำไมเจ้าไม่สนใจจักรพรรดิเป่ยโหยวแต่มุ่งเน้นไปที่การจัดการกับความชั่วร้ายของอาณาจักรวิญญาณเจ้าทำผิดพลาดมนุษย์ทำไม่ได้วิญญาณถูกครอบครองโดยตัวเองแต่ความชั่วร้ายไม่ใช่ฮะแบบนี้นี่เอง <laughs> และจักรพรรดิแห่งเป่ยโหยวก็รู้สึกยุ่งยากซะจริงเจ้าสามารถพูดอย่างนั้นได้เช่นกันแต่ข้าสงสัยว่าเขามีข้อตกลงที่ไม่เหมาะสมกับวิญญาณชั่วร้ายและกำลังสร้างปัญหาตลอดทั้งวันจะดีกว่าถ้ามาแทนที่จักรพรรดิคนนี้ก่อนอื่นหลายสถานที่อยู่ติดกับพื้นที่วิญญาณและมีมากกว่า ยี่สิบ ภูมิภาคในภาคเหนือเขาไม่ใช่คนเดียวที่จัดการกับความชั่วร้ายข้าสามารถควบคุมมันได้ไหม โอ้ ประการที่สองจักรพรรดิเปยโหยวไม่สามารถฆ่าได้ราชวงศ์เปยโหยวไม่สามารถวุ่นวายได้ในตอนนี้และประเทศเปยโหยวไม่สามารถเปลี่ยนเจ้านายได้อย่างน้อยก็รอจนกว่าโลมู่เฉิงจะกลับมาเพราะฉะนั้นโลมู่หลานเลือกราชวงศ์เปยโหยวไม่เธอเลือกอดีตเจ้าชายหยานชิงหยวนไม่ว่าจะเป็นหยานชิงหยวนมันยังคงเป็นหยานชิงมันคือทั้งหมดไม่ต้องพูดถึงครึ่งหนึ่งของสายเลือดราชวงศ์กูโลมู่ได้ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมและราชวงศ์คิดว่าที่ได้โลมู่โชคลาภของชาติเป็นเรื่องธรรมชาติอันที่จริงโลมู่ใช้ประโยชน์จากโชคลาภของเปยโหยและประเทศและเริ่มต้นมาอย่างเงียบๆการเติมเต็มซึ่งกันและกันราชวงศ์โดยธรรมชาติไม่สามารถสับสนได้ความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรเปยโหยเกี่ยวข้องกับความเร็วในการตั้งครรภ์ของรัวมู่ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่กองทัพเปยโหยเลือกที่จะสร้างในอาณาจักรเปยโหยพอแค่นี้แหละข้าเข้าใจแล้ว ดังนั้นทั้งหมดจึงเริ่มต้นหลังจากที่เจ้าบุกเข้าไปในวังในตอนกลางคืนมันเป็นแผนใหญ่หากราชวงศ์เปยโหยล่มสลายเส้นทางนี้จะแตกสลายไปด้วยและโลมู่หลานจะทำทุกอย่างที่เธอทำอืมมันก็ทำยากจริงๆนะ อดทนไว้ก่อนเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเจ้าด้วยมันเกี่ยวข้องกับข้าได้อย่างไร หากเจ้าไม่มีเวลาเพียงพอแล้วก็ตาประทับของเจ้าไม่สามารถแตกได้อย่างสมบูรณ์และเจ้าอาจจะตายได้ฮะเยซีเจ้าว่ายังไงนะข้าไม่อยากตาย เจ้าจะมาหาข้าอีกครั้งแต่ข้าต้องผ่านต้นไม้ต้นนี้ก่อนฮะข้าต้องไปหาเจ้าอีกครั้งนั่นเหรอเจ้ารู้ไหมว่าต้นไม้โลกสองต้นที่เหลืออยู่ที่ไหนฟูหยางหมิงกูสานจือเจียงมู่สานตงเหลียงเว่ยลัวมู่เจ้าบอกชื่อต้นไม้แปดต้นไม้กับข้าเท่านั้นเองมีบ้านของจักรพรรดิในเพลงตอนเช้าและมีบ้านของจักรพรรดิบนเกาะมังกรเออวันนี้เจ้าพูดเยอะมากเกินไปแล้วนะมันเหมือนกับการอธิบายภายหลังเอาล่ะไปกันต่อเถอะ อืม ตอนนี้เจ้ารอจนกว่าถ้าต้นไม้โตขึ้นพวกเราจะสามารถเปลี่ยนเป็นจักรพรรดิได้หรือไม่ อืมข้าจะดูแลชีวิตหรือความตายของเขาในเวลานั้น แบบนี้เองไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น ข้าไม่มีเวลามากแล้ว เจ้าต้องระวังความชั่วร้ายด้วยนะ เมื่อต้นไม้ปฏิสนธิแล้ว พลังงานบริสุทธิ์ที่ปล่อยออกมาจากวิญญาณยุคแรกที่มีสิ่งล่อตาล่อใจร้ายแรงสำหรับผีวิญญาณ วิญญาณชั่วร้ายจะโจมตีในทุกวิถีทาง และความบ้าคลั่งของความชั่วร้ายจะร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ วิญญาณชั่วร้ายจะคลั่งไคล้วิญญาณหรือไม่ นี่คือเหตุผลของความบ้าคลั่งชั่วร้ายสองครั้งเมื่อหลายปีก่อนใช่ไหมข้าไม่รู้ว่าร่างนี้จะมีอยู่จริงหรือไม่ ในปีที่จักรพรรดิเป่ยโหยวขึ้นครองบัลลังก์และปีที่เจ้าบุกเข้าไปในวังเพื่อดูราชินีตอนกลางคืนล่ะ มรดกของตระกูลลั่วมู่ คือมรดกของหลินหยุนในวันก่อนการเกิดของหยานชิงหลิง ท้องฟ้าโกรธบ้าคลั่งทำให้เกิดคลื่นแห่งความบ้าคลั่งที่ชั่วร้ายหืม ข้าจะฆ่าผู้คนรอบๆจากนั้นข้าก็ค้นพบว่ามันล้นออกมาจากวัง ปรากฏว่าเจ้าช่วยเธอไม่เพียงแค่นั้น แต่เจ้ายังช่วยองค์หญิงน้อยด้วยข้าพูดไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอจะคุกเข่าลงกับเจ้าก่อนที่เธอจะตาย ถ้ามู่หลานต้องการใช้ทักษะลับเพื่อปกปิดลมหายใจฝ่ายวิญญาณของเธอแล้วก็ เธอต้องการความช่วยเหลือจากข้า เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ไม่ เธอคุกเข่าลงมาหาข้าด้วยนี่ทำไมเธอถึงคุกเข่าลงมาหาข้าด้วยนะ